มาคุยกันดีกว่า
มาแล้ว
นั่นไงนั่นไงนั่นไงที่เป็นลมเมื่อวานเนี่ย
ใช่
นึกว่าอะไรเถอะ
สงสัยจะผอมมากเลยเป็นลม
เป็นไงล่ะ ติดเลยลุกไม่ได้ ลุกไม่ได้ เกาตาช้างเหรอ เอาหน้าเป็น
เหนียวแน่นเลย
ค่อยๆลุกนะเดี๋ยวกางเกงขาด
อะไร
เห็นไหมมันกระดาน
คำนี้แหละใช่
ตั้งท้องรู้ความหมายของคำนี้ไหม
โอ้โห
สำหรับคำนี้นั้น อี้เหยา เธอน่าจะรู้ดีกว่าใคร
ใช่แล้ว
เงียบหน่อยทุกคนเงียบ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 กลับไปนั่งที่ได้ ขอเวลาพวกเธอไม่กี่นาทีหรอกนะ เพราะว่ามีเรื่องที่จะประกาศหน่อย เราได้รับรายงานจากการตรวจสอบ แล้วก็เป็นที่ยืนยันแล้วว่า อี้เหยาได้กระทำความผิดอย่างร้ายแรง สร้างความเสื่อมเสียให้กับสถาบันของเรา ผ่านการลงคะแนนเสียง และมีมติเป็นเอกฉันท์เห็นควรว่าอี้เหยาควรจะถูกไล่ออก เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน เงียบก่อนหวังว่าทุกคน จะสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาด จงเคารพตัวเอง ประพฤติตัวให้ดี
หน้าไม่อาย หน้าไม่อาย
เอ๊ะ หน้าอับอาย
ใช่
หน้าไม่อายจริงๆชีวิตตัวเธอเละเทะมากไม่มีสามัญสำนึกเอาซะเลยนะ ดูสิดูเหมือนว่าจะเป็นจริงตามข่าวลือนะจริงไหม ฮะ
ฉันบอกให้เธอไปผ่าตัดแล้วนี่ แต่เธอก็ไม่ยอมฟัง ตอนนี้ทุกคนรู้กันหมดแล้ว เธอทำตัวเองนะ
ไม่อายหน้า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 ไม่อาย
ใช่